ดูจากวัตถุดิบแล้วให้ทายว่าวันนี้จะแกงอะไร ค่ะ ตะไคร้ใส่ลงไปเลยจ้า มะกรูด กะปินะคะ กะปิกุ้ง เคยกุ้งค่ะ เคยกุ้ง นี่เคยปลานะคะ มันคือกะปิที่ทำมาจากเนื้อปลาจ้า เอาเขย่าเขย่าเขย่าแน่นแน่แน่ออกมาแล้วค่ะ ไตปลากระดีค่ะ พุงปลาดีค่ะ พุงปลาดี ปลากระดี หรือภาคใต้เรียกว่าปลาดี เสียดายนะคะ ก็เลยเอาน้ำล้างขวดนิดนึง แล้วก็ต้มให้มันเดือดจ้า เดือดเสร็จแล้วก็เอามากรองนะจ๊ะ เอาก้างออกค่ะ ทำให้เรียบร้อยนะจ๊ะ กุลสตรีจ้า กรองรอบแรกนะคะ จากนั้นมันก็จะเหลือเศษค่ะ กุลสตรีต้องรู้จักประหยัดด้วยนะจ๊ะ เศรษฐกิจอย่างนี้ต้มน้ำอีกรอบนึงค่ะ เอาเศษนั้นละค่ะไปต้มนะคะ เพราะยังไงเราก็ต้องเติมน้ำอยู่แล้ว ได้น้ำเพิ่มนะคะ ได้น้ำเพิ่มมาแล้วค่ะ ใส่ตะไคร้ค่ะ พริกแกง พริกแกงเผ็ดนะคะ พริกแกงเผ็ดตายค่ะ ใส่ผักค่ะ แม่น้องปุณมีฟักทองญี่ปุ่นนะคะ กับมันญี่ปุ่นค่ะ คนอื่นมีมะเขือก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ใครมีผักอะไรก็ใส่อย่างนั้นละค่ะ แต่ที่บ้านแม่น้องปุณมีแบบนี้ แม่น้องปุณก็เลยใส่แบบนี้นะคะ สีสันมันก็จะสวยงามนิดนึง แล้วก็ใส่ปลาค่ะ อ๋อ ลืมบอกค่ะ ฟักทองกับมันญี่ปุ่นแม่น้องปุณเอาไปแช่น้ำปูนใส่ก่อนนะคะ ถึงจะเอามาแกงนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่มะขามเปียกค่ะ มะขามเปียกมันจะช่วยลดความเค็มนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปค่ะ มะขามเปียกมันก็จะกันไม่ให้กะทิเราบูดได้ด้วยนะคะ สองอย่างในประโยชน์เดียวกันนะคะ สีสันมันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงค่ะ มันจะนวลนวล นัวนัวนะคะ จากนั้นก็แป้งหวานค่ะ บ้านฉันเขาเรียกแป้งหวานนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาล2ช้อน แป้งหวาน1ช้อน ช้อนเล็กนะ แป้งหวานน่ะ ไม่ต้องช้อนใหญ่นะคะ ไม่นั้นกินน้ำกันตายพอดี เสร็จแล้วจ้า ใส่มะกรูด